ครับก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel นะครับผม พบกับแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง นะครับผม แสดงวิธีทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปของทศนิยมครับผม เหมือนกันเป๊ะๆกับทำเศษส่วนให้ให้เท่ากับทศนิยมนะครับผม เพียงแต่มีจำนวนคละหรือจำนวนนับมาอยู่ข้างหน้าเฉยๆครับผม ก็ไม่ยากทำเหมือนเดิมครับผม เรามาเริ่มกันเลยครับผม เรามาดูกันที่ข้อแรกนะครับผมวิธีทำ สองเศษสิบเจ็ดส่วนสามสิบสี่ครับผม เท่ากับ แน่นอนครับผม สองบวกกันกับ สิบเจ็ดส่วน สามสิบสี่ครับผม ทีนี้ก็ทำแค่ตัวข้างหลังนั่นแหละครับผม สิบเจ็ดส่วนสามสิบสี่ครับผม หารอะไรครับผมนำอะไรมาหารครับผม ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับสิบ หนึ่งร้อยหรือ หนึ่งพันครับผม หารสิบเจ็ดถูกต้องครับผม ก็จะเท่ากับสองบวกหนึ่งส่วนสองเท่ากับสองบวกหนึ่งส่วนสองหารอะไรครับผม โอ้ไม่ได้หารครับคูณทีนี้ เมื่อเราหารเสร็จแล้วเราก็มาคูณครับผมทีนี้ เพื่อจะทำตัวส่วนให้เท่ากับสิบ หนึ่งร้อยหรือ หนึ่งพัน อันนี้ก็คูณห้า ข้างบนก็ต้องคูณห้า เท่ากับสองบวกห้าส่วนสิบเท่ากับทำไมมันยาวจังเลยเนี่ย สองบวก ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับผมทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ตอบครับผม ทำไมมันยาวจังเลยเนี่ย ตอบ สองจุดห้า ครับ จบครับข้อหนึ่ง บรรทัดมันน่าจะพอแต่ว่าผมเขียนไม่พอนะครับผม เรามาดูข้อสองกันเลยครับผม วิธีทำก่อนครับผม อ่าหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบสองเท่ากับหนึ่งบวกเก้าส่วนสิบสองเท่ากับหนึ่งบวกเก้าส่วนสิบสองนำอะไรมาหารครับ นำสามมาหารครับผม สามมาหารนำสามมาหารเพราะมันหารลงตัวทั้ง เก้าและสิบสองก็จะได้ หนึ่งบวก สามคูณอะไรนะเก้า สามคูณสาม สามคูณสี่ สิบสอง ก็ทำตัวส่วนให้เท่ากับอืม เท่ากับสิบได้ไหมสิบไม่ได้ก็หนึ่งร้อยครับผม บวก สามส่วนสี่คูณ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เท่ากับหนึ่งบวก เจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย เท่ากับ หนึ่งบวกศูนย์จุดเจ็ดห้าครับผม เท่ากับหนึ่งจุดเจ็ดห้าครับผม อ่า ทำไมบรรทัดไม่พอนะหรือผมทำหลายขั้นตอนกันไป เอาแบบฉบับย่อไหมครับผม เอาย่อกว่านี้นะนิดนึงนะครับผม โอเคครับผม ข้อสามครับผมวิธีทำ ห้าเศษยี่สิบเจ็ด ส่วนเจ็ดสิบสองเท่ากับ ห้าบวก เอาแบบฉบับย่อเลยครับผม ยี่สิบเจ็ด เจ็ดสิบสองนำอะไรมาหารครับผม นำอะไรมาหารดี เก้าได้ไหม นำเก้าก็ได้ครับผม มันก็ต้องนำเก้าเนาะ ตัวอื่นมีไหมครับผม นอกจากเก้าก็สาม เก้าครับผม นะครับห้าบวก สามส่วนแปดนี่ไงโอ้ได้แปดแล้ว ตอนนี้ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับ หนึ่งพันครับผม ถ้าเป็นแปด สิบก็ไม่ได้หนึ่งร้อยก็ไม่ได้ บวก สาม ส่วนแปดคูณนะครับผม มาคูณได้นี่คูณเท่าไหร่ครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจำไว้เลยนะครับผมทำมาหลายข้อแล้วตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับผม เท่ากับห้าบวก สามคูณตอนนี้ก็ได้สามร้อย เจ็ดสิบห้า แปดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้หนึ่งพันนะครับผมจำไว้เลยนะครับผม ก็จะได้เท่ากับ ห้าบวก ศูนย์จุดทศนิยมสามตำแหน่งสามเจ็ดห้า เท่ากับ ห้าจุด สามเจ็ดห้าครับผม โอเคครับเป็นไงกันบ้างพอเข้าใจไหมครับผม เอาเรามาต่อกันที่ข้อสี่กันเลยครับผมเพื่อเพิ่มความเข้าใจครับผม วิธีทำ อ่าหก เศษสิบสี่ ส่วนสามสิบห้า เท่ากับหกนี้เอามาแยกแยกไปเลยครับผมหกนี้ หารหารอยู่แล้วครับ สิบสี่ครับผมสามสิบห้า หารอะไรครับผม หารเจ็ดครับผมหารเจ็ด เท่ากับ หก บวกสองส่วนห้าครับผม อ่าห้าก็ทำให้เป็นสิบครับผม หกบวกอะไรครับผม สองส่วนห้าคูณสองข้างบนก็คูณ สองครับผม เท่ากับหกบวก สี่ส่วนสิบ เท่ากับหกบวกอะไรครับผมศูนย์จุดอะไร ศูนย์จุดสี่ เท่ากับหกจุดสี่ครับผม อ่าโอเคครับผม ง่ายไหมครับผม ง่ายใช่ไหมครับผมจำนวนค่าก็หมดแยกมาไว้นะครับผม เราไม่ต้องจำอะไรครับผม มาดูคนนี้ก็เหมือนกันครับผมวิธีทำ สิบห้า เศษยี่สิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบครับผม เท่ากับสิบห้าก็แยกออกมาเหมือนเดิมครับผม เราก็ไปทำแค่ตัวเศษส่วนครับผม หาร หนึ่งร้อยห้าสิบหาร แน่นอนครับตัวนี้หารอะไร หาร สามครับผม หารสามนะหารเจ็ดไม่ได้ครับผม เจ็ดหารหนึ่งร้อยห้าสิบไม่ลงตัว เท่ากับหนึ่งสิบห้า บวกเจ็ดส่วนห้าสิบครับผม เท่ากับสิบห้า บวกทำตัวส่วนเท่ากับหนึ่งร้อยครับผมครับผม เจ็ดส่วนห้าสิบคูณสองข้างบนก็ต้องคูณ สองก็เท่ากับ สิบห้า บวกอะไรครับผมสิบสี่ส่วนอะไรหนึ่งร้อยครับผม เท่ากับสิบห้าบวก ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับผม สองตำแหน่งผมจะขีดไว้ก่อนก็ได้นะครับหนึ่งสองก็เติมลงไปครับผมก็จะได้แค่นี้ เท่ากับสิบห้าจุดหนึ่งสี่ครับผม รวดเร็วทันใจครับผมท่านนี้ โอ้ตัวนี้ข้อหกเยอะเลยครับผม มาเริ่มกันเลยครับผม วิธีทำ โอเคครับผมวิธีทำ หนึ่งเศษห้าสิบห้าส่วนเท่าไหร่ครับผม หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ เท่ากับหนึ่งก็แยกออกมาเหมือนเดิมครับผม ทำแค่ตัวเศษส่วนก็พอนะครับผม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหารด้วย ตัวนี้ก็มีตัวเดียวครับน่าจะหารห้าลงตัวครับผม โอเคนะครับผมหารห้าครับผม ปึ๊บใช้เวลานิดหนึ่งเลยหนึ่งบวก ข้างบนได้สิบเอ็ดอยู่แล้วครับข้างล่างล่ะ ได้ หารห้า ได้ห้าสิบครับผม หนึ่งบวก สิบเอ็ด ส่วนห้าสิบ ห้าสิบคูณเลยได้หนึ่งร้อยครับผม คูณสองข้างบนก็ต้องคูณสอง เท่ากับหนึ่งบวกยี่สิบสอง ส่วนหนึ่งร้อยครับผม จบหรือยังยังครับผมเท่ากับอีกหนึ่งบวก ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับนับเลขศูนย์ครับหนึ่ง สองสองตำแหน่งใช่ไหม หนึ่งสองเติมเลขอะไรลงไปครับผม สองสองโอเค ก็เท่ากับหนึ่งจุดสองสองจบหรือยังครับผม จบแล้วครับผมทั้งหมดหกข้อนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างผมพอเข้าใจกันไหมครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม คลิปก่อนนั้นคลิปก่อนหน้านี้เสียงไม่ออกผมละงงเลย ผมอัดเป็นชั่วโมงครับผม มีคลิปหนึ่ง อัดเป็นชั่วโมงบัดอัดหน้าจอไม่ได้ อ่าโอเคครับผม แล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ